ก็สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกร วันนี้ก็ อากาศแจ่มใสครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะอีกอีกวันหนึ่งสำหรับการทำงานในด้านการเกษตร นะครับ วันนี้ให้มา เช็คสภาพอากาศ ก็ถือว่า วันนี้อากาศดีครับ ข้าวที่หว่านไว้ก็สวยงามนะฮะสมบูรณ์ ก็พ่นสารพ่นปุ๋ยไปรอบหนึ่งละ นะ ก็ ก็ถือว่าดีครับ นี่คือหว่านนะครับ เป็นการหว่านต้นข้าวหว่านแล้วก็ไถกลบ นะไม่ไม่ไม่ได้ใช้เครื่องหยอด แต่เป็นการหว่าน นะ ด้านข้างก็เป็นสวนยางพารา นะที่ผมทำไว้ นะ ก็กรีดทุกวันครับ นี่ครับ สวนยางพารา นะครับ นี่คือการกรีดยางในแต่ละวันก็กรีดทุกวันครับ ช่วงนี้ราคาดี ก็ ก็เป็นรายได้หลักของเรา นะของอาชีพเกษตรกรช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ แต่สวนยาง อ่าแต่ยางพารานั้นน้ำน้ำยางยางก้อนถ้วยนะให้ให้ให้ อ่า ก็ราคาดีครับ ไม่ได้ทำให้เสียหายในเรื่องของ อ่าที่ทำให้เศรษฐกิจในทุกวันนี้มันตกต่ำนะสินค้าเกษตรทุกอย่างตกต่ำหมด ยกเว้นยางพารายังดีอยู่ฮะช่วงนี้ ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบหกบาท แล้วแต่ครับ นี่ครับสวนยาง นะครับ พี่น้องก็ลองดูว่า ว่าจะปลูกอะไรดีในอนาคต พืชอะไรที่มันเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคต บางทีบางคนก็บอกว่ายางพารานะสำหรับคนที่ถนัด หรือคนที่ปลูกอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าใจว่ายางพารานั้นเป็นพืชเศรษฐกิจ นะแต่บางคนก็บอกว่าข้าวโพด นะบางคนก็บอกว่าข้าว ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่สำหรับผมแล้วนี่ผมมีอาชีพทำยางพารานะฮะ นะครับ นี่ครับเป็นอาชีพหลักที่เราทำอยู่ทุกวัน นี่คือการกรีดยางที่ที่ผมกรีดทุกวันครับ ดูแผลมันก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าคนทำยางก็จะเข้าใจว่าทำไมกรีดอะไรยังไงดีไหมดีหรือไม่ดีก็ก็ก็ดูดูเอานะฮะ นะครับ นี่กรีดมาหลายปีแล้วครับ ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณเนี้ย นะประมาณพูดง่ายๆกระสอบหนึ่งสามสิบเซน นะ หนึ่งปีสองปี สามปีนี่เข้าปีที่สี่ด้านนี้นะครับ แต่ด้านนี้หมดไปแล้ว นี่สามปี นะครับ ด้านนี้สามปี นี่อีกสามปีหกปี ก็เป็นเจ็ดปี ปีที่เจ็ด นะครับก็ทำยางมาเจ็ดแปดปีแล้วครับ นะวันนี้ก็เห็นอากาศดีเห็นอากาศดีๆ ผมก็เลยมาใส่ปุ๋ย ก็ไม่รู้ว่าปุ๋ยอะไรครับก็ใส่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าจะให้เน้นจริงๆก็ต้องเป็นปุ๋ยที่เร่งน้ำยางช่วงนี้มันเป็นการ เร่งน้ำยางอันนี้ใช้เครื่องพ่นปุ๋ย นะผมใช้หมอดิน นะครับ มันก็ใส่ได้หมดอะครับขอให้เป็นปุ๋ย นี่ครับ นะ เนื้อเนื้อเนื้อปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเขาเรียกปุ๋ยอินทรีย์เคมี สูตรสิบสามสิบนะครับแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็น ตัวหลังหนักหน่อยนะ ตัวกลางเป็นศูนย์ก็ได้ ตัวหน้าก็จะเบาๆหน่อยก็ได้นะฮะ มันใช้สามตัว ปุ๋ยมีสามชนิด ในเนื้อปุ๋ยเนี่ยมันมีมีสารมีเคมีมีเคมีเอ่อมีสารอยู่สามสามตัวนะฮะ อาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัส แล้วก็อะไรอีกอันนึงไม่แน่ใจครับแมกนีเซียมหรือเปล่า หรือว่าอะไรผมจำไม่ได้ละ นะฮะมีสามตัว แต่ถ้าจะเร่งน้ำยางจริงเนี่ยก็ต้องเป็นตัวหลังนะครับ เน้นตัวหลังเป็นหลัก แต่บางทีก็ใส่สูตรเสมอนะฮะเป็นบางช่วงก็ใส่ผสมไปนะ นี่ครับสวนยาง นะครับ เดี๋ยววันหลังจะ มาสาธิตการกรีดยางให้ดูว่าเป็นยังไงน้ำยางไหลดีหรือไม่ดี วันนี้ก็เป็นการใส่ปุ๋ยก่อนนะครับวันนี้ผมใส่ปุ๋ยยางพาราก่อน นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูวิธีการ พ่นปุ๋ย สักพักนึงครับ นี่พ่นปุ๋ยครับพ่นปุ๋ย รกหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลามาตัด เกษตรกรก็อย่างนี้แหละครับงานเยอะ ไม่ใส่ก็ไม่ได้ครับราคาดีครับยางครับ โลหนึ่งก็ยี่สิบเจ็ดบาทตอนนี้นะครับ เดือน เดือนสิงหาคมปีสองพันหกสิบสี่ นะราคาอยู่ที่สิบยี่หกยี่สิบเจ็ดบาท เสียดายครับถ้าไม่ใส่ เดี๋ยวค่อย ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าอีกทีนึง เนี่ยครับใส่ปุ๋ย ใส่หนักๆไว้ก่อน นี่ฮะ บางคนบางที่บางส่วนเขาก็สะอาดครับเขาตัดจนโล่งแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะฮะ แต่ของผมนี่ก็ ไม่เหมือนเจ้าอื่นนะหญ้าเยอะ ก็เวลาไม่ค่อยมีครับ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน หมด เครื่องพ่นปุ๋ย พ่นรอบนึงก็ ประมาณ ห้านาที นะฮะหมดแล้วฮะ นี่ฮะ หมดแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ